People Inside นะครับวันนี้เราอยู่ที่ KPMG ครับและผมอยู่กับคุณมัชชุภาสิงห์สุขสวัสดิ์ Chief People Officer ของ KPMG ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่วาแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
วันนี้นี่จะมาคุยเรื่องของ DEI ซึ่งตรงนี้มันเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เรียกว่าองค์กรยุคใหม่ต้องมีต้องถามพี่วาแล้วครับว่า
ค่ะ
DEI เนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ ตามตัวเลยนะคะ D ก็คือ diversity ค่ะ ก็คือเรื่องของความแตกต่าง E ก็คือ equity เรื่องของความเท่าเทียมกัน I ก็คือ inclusion การมีส่วนร่วม อันนี้เป็นหลักการสำคัญเป็นหัวใจสำคัญขององค์กรยุคใหม่เลยนะคะ เราเชื่อกันว่าการที่ในองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยมีบุคคลที่มีความหลากหลายแตกต่าง แล้วเราก็ให้ความเท่าเทียมกันสำหรับบุคคลที่มีความแตกต่างเหล่านั้นทำเขามามีส่วนร่วมให้กับ firm ทำงานร่วมกันได้เนี่ยจะเป็นการสร้างทำให้เราเกิดการเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะคะ
ต้องให้ความสำคัญระดับไหนยังไงบ้างครับในมิติขององค์กรครับ
ต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนว่าจริงๆ KPMG ให้ความสำคัญเรื่องนี้มานาน แต่เราเริ่มต้นด้วยตัว I ก่อน ในสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่ได้มีความหลากหลายสำหรับในแต่ละบุคคลมากเท่าปัจจุบันนี้ เราเลยเอา I เข้ามาก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับพัฒนามาเรื่อยๆพอคนเริ่มมีความแตกต่างหลากหลายมากยิ่งขึ้น เราก็เลย นำเรื่องของตัว diversity กับ equity เนี่ยเข้ามาเป็นหลักในการดูแลพนักงานเหมือนกัน เพราะว่า เรามองว่าการที่จะทำให้การทำงานอันหนึงสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ inclusion ต้องมาก่อน ทุกคนต้องมีส่วนร่วม ต้องมีโอกาสในการเข้าถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรต่างๆ ของบริษัท หรือว่าการเรียนรู้ต่างๆ โอกาสในการเติบโตต่างๆ I ต้องมาก่อน แล้วก็ D กับ E ก็ตามมาค่ะ
พอเราเห็นมิติขององค์กรแล้วเนี่ยทีนี้มิติของพนักงานบ้างทำไมพนักงานอาจจะว่าแรงงานยุคใหม่เนี่ยทำไมถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ จากผลสำรวจแล้วก็มีบทความหลายบทความที่พูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับ
อย่าง Washington Post ปี 21 อะค่ะ ก็พูดไว้เลยว่าปัจจุบันเด็กยุคใหม่เนี่ยเวลาที่เขากำลังมองหาบริษัทที่จะเข้าไปทำงานหรืออยากเข้าทำงานเนี่ยเขามองเลยนะว่า องค์กรไหนให้ความสำคัญกับเรื่อง DEI ไม่ได้แค่ว่าเป็นแบบ nice to have นะ แต่ต้องเป็น must have สำหรับเขาเลย
คือต้องมีเลย
ต้องมีเลย
เรียกว่านอกจากปัจจัยปกติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผลตอบแทนหรือว่าตำแหน่งการงานอะไรเงี้ยเรื่องของ
ใช่
DEI นี่กลายเป็นหนึ่งใน
เป็น
ปัจจัย
ปัจจัยสำคัญที่เด็กยุคใหม่มองหาค่ะเพราะว่าเหมือนเราทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าคนเราไม่มีใครเหมือนกันหรอก
ครับ
ทุกคนก็มีความเป็นตัวของตัวเองใช่ไหมคะ ถ้าองค์กรไหนที่เปิดกว้างแล้วยอมรับความเป็นตัวตนของเขาอะค่ะ มันก็ทำให้เขาสามารถเรียกว่า เปิดแล้วก็แสดงทัศนคติหรือแสดงความคิดเห็นได้เนี่ยอย่างเต็มที่
อืม
แล้วพอทุกคนสามารถแสดงความเห็นต่างๆได้อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปคร่าวๆมันก็จะเกิดเรียกว่าไอเดีย innovative มันก็จะมี solution ใหม่ๆที่เราเอาไว้ทำงานมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นมันจะต้องเรียกว่ามันต้องมีการพัฒนาไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นแน่นอนแล้วก็ทำให้องค์กรเติบโตอย่างรวดเร็ว
อืม ตอนนี้มาเจาะทีละตัวเลยครับเราเริ่มที่ตัว D แล้วกัน
ค่ะ
diversity หรือความหลากหลายความแตกต่างเนี่ยตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ จริงๆถ้าพูดถึง diversity นะคะ คนอาจจะทั่วๆไปอาจจะคิดถึงเรื่องของความแตกต่างความหลากหลายทางเรื่องเพศสภาพอย่างเดียวอย่างเช่นผู้หญิงผู้ชาย
อืม
LGBTQ+ อะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วอ่ะ diversity เนี่ยเรายังรวมถึงความหลากหลายความแตกต่างในเรื่องของศาสนา ความคิดทางการเมืองนะคะ
อืม
เชื้อชาติต่างๆพวกนี้ด้วยทุกอย่างเนี่ยก็คือความหลากหลายทั้งหมดจุดสำคัญคือเราต้องบริหารความแตกต่างทางนี้ได้
อืม พอพูดอย่างนี้แล้วอยากจะถามพี่วาถึงภาพรวมของไทยตอนนี้นิดหนึ่งตอนนี้องค์กรในไทยให้ความสำคัญเรื่องของตัว
ค่ะ
D หรือ diversity เนี่ยขนาดไหนยังไงบ้างครับ
เราลองสังเกตดูในบ้านเราปัจจุบันเนี่ยเราไปที่ไหนเราเจอคนทุกประเภทที่เห็นชัดสุดก็เรื่องของเพศสภาพเราไม่ว่าเป็นแบบไหนเรา ก็ยอมรับเขาเราก็ส่งเสริมสนับสนุนเขาเรามองที่ความสามารถของเขาค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงไทยจริงๆเราอาจจะคุ้นเคยกับคนไทยด้วยกันมากกว่าแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีคน
ค่ะ มีคนต่างชาติเข้ามาเท่าที่คุยกับต่างชาตินะคะก็เป็นประเทศที่ใครๆก็อยากมาทำงานเพราะว่าเราทุกคนไทยอ่ะก็ใจดียอมรับทุกคนแล้วก็ให้เกียรติทุกคนแล้วก็พร้อมที่จะทำงานกับทุกคนด้วยค่ะ
อืม อ่า อย่างนี้มีข้อจำกัดหรือมีอาจจะเป็นอุปสรรคไหมยังไงบ้างไหมครับ
คนทุกคนยิ่งมีความหลากหลายมากขึ้นอาจจะพูดถึงองค์กรองค์กรหนึ่งก็ตามคนมีหลากหลายเพศสภาพเมื่อกี้อย่างหนึ่งแล้วใช่ไหมความชอบ
อืม
ศาสนาวิธีการความชอบอาหารหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็ยิ่งมีหลากหลาย
อืม
มากขึ้นแต่สิ่งที่ยากสุดคือเราจะทำยังไงให้บริหารความหลากหลายนั้นได้เราจะทำไงให้ทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายโฟกัสไปที่จุดเดียวกัน
ไปตัวต่อไปเลยครับตัว E หรือ Equity ก็คือความเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ตรงนี้ยังไงบ้างครับ
เรามีความหลากหลายมากมายแล้วการที่เราจะบริหารความแตกต่างเหล่านั้นให้ทุกคนมาโฟกัสในจุดเดียวกันได้จะทำยังไงให้คนรู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันเขาได้รับในสิ่งที่เหมือนกับที่คนอื่นได้รับอันนี้เป็นคีย์หนึ่งที่ทำให้มันต้องมาคู่กันใช่ไหมคะทุกคนต้องรู้สึกว่าเขามีโอกาสได้เข้าถึงในเรื่องต่างๆหรือว่าได้รับโอกาสในการเติบโตได้รับโอกาสในการใช้ทรัพยากรต่างๆขององค์กรแต่ละที่เนี่ยเท่าๆกันเราพยายามทำทุกทางเพื่อที่จะให้เกิดความเท่าเทียมกันอย่างเช่นในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆที่ให้กับพนักงานเราก็พยายามให้เด็กๆที่มีความแตกต่างกันหลายๆด้านเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นทีมงานของเรา
อืม อ่า ครับ
เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามุมมองของเขาเนี่ยเป็นยังไงแล้วเขาอยากได้แบบไหนอย่างเรื่องของสวัสดิการต่างๆ
อืม
เรื่องของประกันสุขภาพ
ครับ
อะไรที่เรานำเสนอให้ partner ของเราเด็กๆก็จะได้ เหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่ามันก็จะมีลดระดับแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับอายุหรืออะไรต่างๆ ก็คือต้องเรียกว่าเราก็พยายามทำให้ทุกคนเห็นว่าเรา มีความเท่าเทียมกันให้กับทุกคนค่ะ
ตอนนี้มาถึงตัว I แล้วครับ Inclusion เรียกว่าเป็นตัวที่
ค่ะ
KPMG เน้นมากที่สุดด้วย
ใช่
ตรงนี้เป็นยังไงครับ
ต้องบอกเลยว่า KPMG เราเน้นเรื่องของการเปิดรับฟังความคิดเห็นหรือว่าเสียงของพนักงานมาก เพราะว่าเราเชื่อว่าเมื่อพนักงานของเราเนี่ยเขารับรู้ได้ว่าเรารับฟังเสียงของเขา เรายอมรับเขาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร เขาก็จะเต็มที่กับเราในการทำงานเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิด trust เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามอบหมายงานอะไรให้กับพนักงานทำเนี่ย เราก็จะสามารถ มั่นใจได้ว่าเขา take ownership เขาทำเต็มที่แล้วผลที่ออกมาพี่เชื่อว่ามันดีอยู่แล้วนะคะ มันก็เหมือนกับการที่เราเชื่อใจไว้วางใจคนในครอบครัวเดียวกันค่ะ
ได้รู้ความหมายของ DEI แล้วอันนี้ต้องมาที่ KPMG แล้วครับ ในแง่ของ KPMG มี
ค่ะ
policy หรือมีนโยบายเกี่ยวกับ DEI นี่ยังไงบ้างครับ
ค่ะก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่า KPMG เนี่ยเป็น global firm นะคะเราก็จะมี global policy ต่างๆ ที่เกี่ยวกับตัว D&I เนี่ยว่าทุก member firm ไม่ว่าในประเทศที่ไหนเนี่ยก็จะต้องนำมา ยึดถือปฏิบัติ แล้วก็ให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมการทำงานของแต่ละประเทศนะคะ
ครับ
ก็โดยหลักการนะคะเราเรียกว่าเป็น collective action plan นะคะก็จะมีอยู่ 3 pillar ด้วยกันค่ะอย่างแรกเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการสร้าง
ครับ
inclusive culture เพื่อให้เกิด
อืม
trust ข้อ2นะคะก็จะเป็นการให้ความรู้พนักงานของเราเนี่ยเพื่อให้เข้าใจในเรื่องของความแตกต่างและความเท่าเทียมกันนะคะข้อที่3เนี่ยก็จะเป็นการให้โอกาสสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสอย่างเท่าเทียมกันในการเติบโตในเรื่องของการทำงานต่างๆค่ะ
อืม
ตลอดระยะเวลาที่ทำงานที่ KPMG มาประมาณ 8 ปีอะค่ะ ส่วนตัวมองว่าจุดเริ่มต้นที่ การสร้าง community ที่เป็นเกี่ยวกับ DE&I ค่ะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเปิดโอกาส ให้พนักงานทุกคนทุกระดับได้แสดงออกทางความคิดเห็น อาจจะเป็นจากตัว 360 Feedback หรือว่าตัว Global People Survey ที่เนี่ยมีการทำแบบจริงจังอะค่ะ ซึ่งตัว feedback เหล่านี้ค่ะ เราสัมผัสได้ว่าในฐานะพนักงานคนหนึ่งอะมันถูก response แล้วก็ action ออกมาเป็นตัว benefit เป็นสวัสดิการที่หลากหลาย หรือเป็นตัวแคมเปญนะคะที่ ส่งต่อให้ทั้งภาคสังคมเอง หรือว่าตัวพนักงานได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ อย่างตัวอย่างเช่นตัว benefit อะค่ะก็ที่เนี่ยจะไม่ได้เป็น fix ว่าอย่างสวัสดิการตัวประกันกลุ่ม เราจะต้องมี option เดียวในการเลือก แต่มีความหลากหลายที่มี option ให้เราเลือกตามความเหมาะสมหรือความต้องการกับไลฟ์สไตล์ของเรา ก็เลยรู้สึกว่า KPMG รับฟังพนักงานจากหลากหลาย ระดับนะคะแล้วก็ action ออกมาจริงๆ เป็นตัวนโยบาย
ครับก็สำหรับ DEI นะครับก็ณปัจจุบันเนี่ยทาง KPMG ครับมีการเริ่มจะผลักดันแล้วก็เสริมสร้างตัวที่เป็น community ที่เป็น DEI ขึ้นมานะครับ ปลูกฝังแล้วก็พยายามจะส่งเสริมให้กับพนักงานทุกคนเนี่ยมีการแชร์ประสบการณ์หรือความหลากหลายเพิ่มเติมขึ้นเพื่อจะ รณรงค์ให้ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงมีการนำใช้เทคโนโลยีนะครับเช่น Viva Engage ขึ้นมาเป็นเหมือน community เล็กๆผ่านทางออนไลน์ให้พนักงานเนี่ยได้มีส่วนร่วมหรือว่ามีการแชร์ประสบการณ์หรือว่าเข้าไปในชุมชนที่แต่ละท่านเนี่ยมีความสนใจหรือว่าจะหรือยกตัวอย่างเช่นอื่นๆเช่น Music Club หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกแบดมินตันหรือว่า running นะครับตาม community ที่พนักงานเนี่ยมีความสนใจรายบุคคลครับนอกจากนี้นะครับก็ทาง KPMG ครับก็จะมีกิจกรรมที่สนับสนุนเกี่ยวกับด้านของ DE&I นะครับเช่นในเดือนของ Pride Month เนี่ยเราก็จะมีแคมเปญที่เรียกว่า Proud to be me ครับการรณรงค์หรือว่าการเดินพาเหรดภายในนะครับเพื่อส่งเสริมให้พนักงานเนี่ยมีความมั่นใจในการเป็นตัวเองมากขึ้นก็สำหรับ KPMG Proud Day นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมนะครับให้พนักงานเนี่ยมา sharing ประสบการณ์นะครับแล้วก็รวมไปถึงการ award เกี่ยวกับโปรเจกต์หรือว่า client ที่เป็น มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเราเป็นระยะยาวนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเป็น winning project ในแต่ละปีนะครับก็กิจกรรมทั้งหมดนี้นะครับก็ทำให้พนักงานของ KPMG เนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจที่อยู่ในองค์กร KPMG ครับ
สุดท้ายครับพี่วาอยากให้สรุปให้ฟังหน่อยครับว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ KPMG ประสบความสำเร็จในเรื่องของ DEI ครับ
ก็สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการเรื่อง DEI นะคะ เราก็ยังมีเรื่องของ leadership commitment ต้องบอกว่า KPMG โชคดีที่เรามีผู้บริหารมี leadership โดยเฉพาะ CEO ของเราเนี่ยค่ะเปิดกว้างแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ DEI มาก เรา commit กับพนักงานว่าเราจะต้องยอมรับในความแตกต่าง แล้วก็ให้โอกาสให้ความเท่าเทียมกัน แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมใน firm คือ CEO พูดตลอดเลยว่าณวันที่คุณเข้ามาตั้งแต่เป็น day one เนี่ยเป็นครอบครัว KPMG แล้ว ทุกคนมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทเป็น partner เราทุกคนก็ต้องพยายามเต็มที่เพื่อที่จะทำคว้าโอกาสนั้นมา ก็อันนี้จะเป็นหัวใจหลักเลยที่ทำให้ KPMG เนี่ยประสบความสำเร็จในการบริหารเรื่องของ DE&I ค่ะ
ยังมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับการบริหารบุคลากรของ KPMG สามารถติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับ